เล่เจ๊พรนะคะ ยายน้องอีคิวสวัสดีจ้าคุณวิภา หญิงเล็กสบายดีจากสันนสี ล่าสุด <laughs> เอาอีกแล้วล่าสุด ไอ้ชาติไทยฟังไอ้ทำไม <laughs> น้องโอ๊ต เป็นอะไรบ้าง <laughs> น้องโอ๊ตเอ้ย คุณเล็กชัยสวัสดีค่ะจากคุณวิภานะคะ เจ๊พรเลิฟเลิฟ จากคุณอ้ำเนาะ ถ้ารู้สึกอากาศเย็นแล้วจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย หายใจไม่ออก สวัสดีครับคุณแมวนอนกินจากมนตรีนะคะเนาะพี่สาสวัสดีค่ะจากเจ๊พรเด้อ เจ๊พรสวัสดีจ้าจากสันนสี น้องมนตรีสวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะเนาะสวัสดีครับคุณสองเล่จากมนตรีเด้อ เจ๊รัตสวัสดีค่ะเลิฟเลิฟ เดี๋ยวคุณเล็กชัยนะคะชบาดังดวงตะวันพี่จีสิจ้ะชบาคลิปแรกที่พี่เข้าไปดูน่ะ สวยมากเลย คือจะเป็นแถวแถวนั้นแหละ นะพี่สาวส่งมาให้เหรอ พี่ว่าตรงนั้นน่ะสวย ขนาดพี่เมาขี้ตา <laughs> ขนาดพี่ยัง <laughs> มีหลานชื่อน้องตาสวย <laughs> น้องบนตี อย่าบูลลี่หลานค่อยสิ <laughs> หลานชื่อตาสวด <laughs> น้องตาสวดครับพี่จี น้องไม่ค่อยนอนค่ะถึงได้ตา <laughs> ท่านพี่มนตรีอย่าเผาหลานเด้อนะ ไอ้ น้องหญิงบอกอยู่เนี่ยน้องหญิงห้ามเผาหลานเด้อ โอ้กาแฟ3แก้วค่ะพี่น้อง บ่าวไทยบ้านเขาแจกกาแฟนะคะเนาะ มาม่าพร้อมนะคะมาม่าพร้อมนะคะเนาะจากบ่าวไทยบ้านเด้อ <laughs> พี่เล็กจากเจ๊รัต อ๋อก็ดูตา เข้าตีแอดมนตรีใช่ตาเขากลมป้อง <laughs> ตาหลานค่อยอะกลมป้องเลย จ้าน้องชบาค่ะขอบคุณนะคะพี่เล็กสวัสดีค่ะจากน้องชบาเนาะ คุณชบาสวัสดีครับจากบ่าวไทยบ้านเด้ออีหลีพี่เล็กพะนะยังไม่จบอีก บูลลี่หลาน ชบาสวัสดีจ้าจากรักนะหารใต้ พี่ชบาเลิฟเลิฟจากคุณอ้ำนะคะแอชบาสวัสดีค่ะจากสันนซีนะคะเนาะสาวเมืองสิงห์อาลีเป็นไงบ้างหนอพี่มันทำไมไม่เด้งมาหาพี่หรือว่าเธอยังไม่ค่อยขึ้น หรือว่ายังไง นานแล้วนะรู้สึกว่าจะนานด้วยซ้ำแหละ ไม่เห็นสาวเมืองสิงห์เลย เดี๋ยวเข้าไปดู กระดิ่งกระดองกระแดงก่อนนะ ค่ะพี่สาวถ่ายส่งมาให้ค่ะ เออ มีหน้าล่ะ ก็ถ่ายสวยมากเลยอ่ะ เออ ขนาดว่า เออ แล้วขยี้ขยี้ขยี้ตาแล้วดูอีก คือ ตื่นมาแล้วก็อันดับแรกก็คือ ขยี้ตาก่อน ออกกำลังกายก่อนนิดๆหน่อยๆให้พอขยับแข้งขาได้เนาะเราเป็นคนตัวใหญ่ตัวอ้วนเนาะต้อง ออกกำลังกายก่อน ตามที่คุณหมอบอกกันแหละ ทำอย่างนี้นั่นแหละ เออ ก็เราฟัง ดนตรีฟังเพลงไปด้วย เออ อารมณ์ดีเช้าๆอย่างเงี้ย เออน้องสาวเมืองสิงห์พี่เอาประแจให้ทำไมมันไม่ติดอ่ะ ลูกเคยดีแท็กโอ้โหสองเล่มาแล้วมาแล้วเขาบอกสองเล่ลูกเคยดีแท็กอ่ะ วันนี้ฝนตก อ๋อเลยว่างจ้าอ๋อเหรอ ปกติน้องไม่ว่างแล้วน้องจะเลี้ยงหอยเนาะ เป็นยังไงบ้างเนาะจะถามว่ากิจการเป็นยังไงบ้างเนี่ยอะไรประมาณนี้เอาทำไมเขาบอกว่าให้นำออกล่ะ เออ งงมากเลยนะสาวเมืองสิงห์ พอกดปุ๊บเขาบอกให้นำออกเซยเอออ๋อโอเคโอเคโอเค ได้เลขมาด้วยครับพี่จีเอ้าเหรอ <chuckles>